สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่พอมแพมสิพาไปเก็บเห็ดปวกไปไปมาไปกันค่ะ เดินค่ะ เห็ดปวกเขาออกอยู่บ้านนี่แหละพี่น้องแม่พอมแพมเห็นมาแล้ว เด้อดูนะคะ ดู ดอกตูๆเลย ไก่กินก่อน ไปเอามีดไหมแม่กิมเอาเห็ดไว้
โอเค
มีดไหม
แม่อะแม่ แม่
มาเห็ดบ่แพ้เห็ดปวกเลยนะนี่ เอาพงยางมาใส่
เฮ้ย
อยู่บ้านเราเห็ดปวกออกด้วยนะหอมไหมหอมด้วย
เฮ้ย อันนี้อยู่ข้างบ้านนะคะ
อยู่ข้างบ้านเราเองนะคะวู้ฮู้มีอีกด้วย
โดนอันนั้นทับแล้วอ่ะ
ทับมันก็ออก ไปเอากระมังมาดอกที่สองหอมมากเลย มันฉีด
มันมีได้ไงอ่ะแม่มันเกิดขึ้นได้ไง
บ้านเรามันมีปวกมันก็ออกไปเรื่อยเลยแหละ
มันมีปลวกเห็นปลวกก็เลยออก
ใช่อ่ะ
น้ำนี่เลย
ต้องดูมึงไม่เห็นอะไรลมละ
กินข้าว
จันมากเลย
ไม่ใช่คอนเทนต์นะ
จริงๆนะหมดหรือยัง
มีไหมแม่ มีไหม
ไปไปดูที่อื่นสต็อกไว้ก่อน ได้มาสามดอกแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บของอื่นต่อ หอมมากเลยค่ะ ไป